สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขสุขคน ไม่น้อยไม่น้อยมื้อนี้มาอีกแล้วเมื่อยพี่น้องถีบจักรยานมา5 กิโลพี่น้อง มาพามาชมทุ่งนาสีเหลืองทองอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เป็นผู้ละธงเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นธงอันตะกอนพี่น้องทาเด้อคนละธงพี่น้อง ถีบจักรยานมานำทางพี่น้องโอ้ยงามหลายบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหังลมหนาว ไม่น้อยใส่เสียแขนยาว3ตัวพี่น้อง หัดคอเพราะว่าคอมันเย็น ทางหลังทางหลังทางยังทางหยังทางหลังทางหลังเย็น ข้อเย็น มันสิบ่สบายพี่น้องต้องใส่ให้มันอบอุ่นไปเนาะพี่น้องเฮาก็เดี๋ยวแม่น้อยพาไปค่อยๆถีบจักรยานไปเนาะค่ะเนาะ ถีบจักรยานแม่น้อยพาไป พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง ข้างทางพี่น้องจ้า งามบ่ จักรยาน แบตเตอรี่พี่น้องงามบ่ งามงามพี่น้องจ้ามาผ่านมาเรื่องเฮียนเขาเจ้า เฮ็ดเฮียนบรรยากาศ ว่ามันโรงแรมพี่น้อง มันซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ บรรยากาศน้ำข้างทาง หอมห่วยห่วยหอมหอมดอกอันนี้ ทางที่ฟังนี่กับแม่นได้อพี่น้อง ทางสองภาคฝากฝั่งเด้อพี่น้อง งามค่ะ งามพี่น้องทอดไหล มาบ้านเข้ามาเซลฟี่ได้เนาะพี่น้องเนี่ย ทุ่งนาสีทองจ้ะพี่น้องขี่จักรยานออกกำลังกายจ้า แต่ว่าแล้วมันจะเป็นง่อย เพราะว่าประเทศฮอลแลนด์เขาอ่อนปลดล็อกแล้วจ้ะ ปลดล็อกดาวน์แล้วพี่น้อง เปิดทำการแสดงเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องวันที่19เนาะเนาะ วันที่19เปิด ร้านอาหาร แต่ว่าห่างเฮืองเยี่ยงเขาก็เปิดแล้วละร้านอาหารร้าน ทุกอย่างเขาให้เปิดแล้วเพราะว่าเขาฉีดยาวัคซีนกันสิครบแล้วพี่น้อง แต่ว่าไม่น้องว่าฉีดจ้ะ ไม่น้อยจอดกัน จอดแล้วสิผ้าโอ้ยตาย <laughs> โดดก้อนรถ ไม่น้อยผ้าส้มบรรยากาศ หัวโอ้ย โอ้ย แว่นตาหลุดพี่น้องเลย มึงเด้อ มึงหน่อยผ้ายาง ข้างทาง มึงพี่น้อง มันเพียงเอวไม่น้อยดิพี่น้องมึงต้นอันนี้เพียงเอวเลย ปีนี้งามคักอีหลีพี่น้องปีนี้งามคักอีหลีปีนี้งามเป็นตาหนาย เพียงเอวเลยทุกเที่ยวนี่เพียงหัวเข่า มึงเพียงเอวไม่น้อยเลยล่ะ งามบ่พี่น้อง ผ้าเซลฟี่ เนาะพี่น้องห้องงาม โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ไปเฮ็ดน้ำมันพี่น้องไม่น้อยก็กินน้ำมันอันนี้แหละกินน้ำมันดอกอันนี้แหละ งาม มึงไหนพี่น้อง มันซ่อนมา ทุ่งนาสีทองเลี้ยงเออเฮออยู่พี่น้องท้องฟ้าแต่ว่าฝนตกไปแล้ว ตกไปก่อนที่แม่น้อยสิถีบมาถีบจักรยานเที่ยวนะพี่น้อง พอมันท้องฟ้าเปิดแม่น้อยก็ไปเฮา แต่จักรยานจับผู้ละขั้นมาเลยหุ่น งามบ่พี่น้องอ่อนซ้อนบ่จ้ะ อ่อนซ้อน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 พี่น้องมึงเนี่ย มึง ท่วมหัวหน่อย เพียงเอว ไปเลยพี่น้องจ้า ไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ ทำไมมันหิทำไมมันบดแล้วมันก็ เอา ห้ามันแกล้งๆพี่น้อง พี่น้องสิไปแล้วห้ามันแกล้งมัน ไปแล้วจ้ะพี่น้องสุขผู้สุขคนเด้อ